ภาพล่าสุดใบเตยสุธีวันตัดผมสั้นต้อนรับชีวิตใหม่ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยจ้า กลับมาและสู่โลกออนไลน์กับครอบครัวอีกครั้งสำหรับนักร้องสาวใบเตยสุธีวันคุณพอชอนหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนานกว่า หก เดือนหลังจากที่ถูกสั่งฟ้องคดีแชร์ บี เอส สาม บี ที่ก่อนกำคำสั่งให้กปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมกับมีคำสั่งให้ตามทางอย่างและเคร่งครัดและซึ่งเธอเองกลับมารับงานต่างๆแล้วแต่ในวันนี้ปล่อยกระทั่งลอยกระทงใบเตยนั้นก็มีงานโชว์ร้องเพลงด้วยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้และผู้ในลงในอินสตาแกรม ก็ได้เผยภาพและลุคใหม่และสาวใบเตยผมสั้นย้อมผมทำห้าหน้าใหม่ดูสว่างมากขึ้นกับช่างแต่งหน้าและสะบัดเปล่งโฉมแบบฉ่ำและมองแล้วก็ดูสวยแบบโกอินเตอร์ไปแล้วนะคะกับว่าที่ชุดเดทชุดเดทเกาะอกสีขาวกับดูละมุนตาและละมุนใจไม่น้อยเลยค่ะบอกเลยว่ามีแต่คำว่าตัวแม่เท่านั้นงานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของเธอกันเพียบอย่างเช่นสวยไม่ไหวแล้วจ้าก็คือออกมากดและแม่กลับมานะคะสวยใบเตยเผอผมสั้นแล้วจ้าสวยจริงสวยจริงๆมากๆสวยนะคะสวยตะโกนเลยค่ะสวยสุดๆเลยค่ะสวยสะบัดขนาดไหนไปชมพร้อมกันค่ะกับเธอกันเลยนะจ้า